ครับกุหลาบชื่อเรนนี่บลูนะครับ เป็นกุหลาบที่ดอก ไม่ใหญ่มากนะครับ ดอกประมาณนี้ครับประมาณ ใหญ่กลางๆนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10ประมาณนี้ครับ2 นิ้วกว่าๆนะครับ เป็นกุหลาบที่ดอกไม่ใหญ่มาก แต่ก็ สวยครับ ลักษณะคือออกดอกเป็นช่อ กิ่งจะโน้มอ่อนลงนะครับ อันนี้ที่จริงเหมาะสำหรับการทำ ซีโรสมาก นะครับ ปลูกไว้ หน้าบ้านครับ ครับมันจะมีดอกตุมๆดอกอะไรอีกครับพรุ่งนี้น่าจะบานเต็มแต่ว่าบางดอกมันจะเริ่มโรยนะครับ คือมันจะดูไม่อลังการมาก เพราะว่ามันบานไม่ค่อยพร้อมกันครับ นะครับ บางดอกก็เริ่มโรยแล้ว